หอวิปัสสนาบูรพาจารย์หลังนี้ ได้สร้างค้างอยู่เป็นเวลา ระยะ หลายปี ตอนนี้ก็ อาตมาก็ พยายาม รวบรวมหาจตุปัจจัยเพื่อมา สร้าง ทำให้แล้วเสร็จ ซึ่งหอวิปัสสนาบูรพาจารย์หลังนี้เป็นก่ออิฐถือปูน ชั้นเดียว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีญาติโยมประชาชนทั้งหลายก็มาปฏิบัติธรรมกัน มากเพิ่มมากขึ้น สถานที่ ที่จะปฏิบัติธรรมนั้นก็ มันยังไม่สมบูรณ์อาตมาก็พยายามทำขึ้นใหม่เพื่อให้มัน สมบูรณ์เป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นของชาวบ้านได้ ดี โดยหอวิปัสสนา บูรพาจารย์หลังนี้ ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากประมาณไม่เกิน3 ล้านบาทเศษ เพราะให้ช่าง ได้คำนวณ ทั้งหลังคา ทั้ง กระเบื้องทั้งตัวถัง ทั้งอุปกรณ์ต่างๆก็ ตกประมาณในราว3 ล้านเศษ ทีนี้ทางวัดศรีวิสารวาจา ตำบลโพรงมะเดื่อเนี่ย ก็ยังขาดวัดนี้คือวัดนี้ยังขาดจตุปัจจัย อาตมาจึง ขอบอกบุญ เชิญญาติโยมทั้งหลายท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลาย มาร่วมด้วยช่วยกันคนละมากคนละน้อยแล้วแต่เพื่อให้ หลังนี้และหอวิปัสสนาบูรพาจารย์หลังนี้แล้วเสร็จเป็นไปด้วยดี ซึ่งวัดนี้ ก็เข้ามาไม่ลำบาก เข้ามาจากถนนใหญ่วัดนี้อยู่ ตำบลโพรงมะเดื่อ ถ้าจะมาจาก นครปฐมเป็นหลักแล้วก็มาทางถนนมาลัยแมน มากิโลที่5แล้วก็ผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏ นครปฐมมาประมาณเลยมหาลัยราชภัฏนครปฐมมาประมาณ2 กิโลเมตรเศษ ก็จะเลี้ยว2 กิโลเมตรเศษแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้ามา เลี้ยวซ้ายมือเข้ามาจะมีป้ายบอกอยู่หน้าวัด แล้วก็เข้ามาตามป้ายบอกตามระยะทางประมาณ4 กิโลเมตรเศษเพราะเป็นถนนลาดยาง แล้วข้างในนี้บริเวณข้างในนี้การที่จะหาปัจจัยมาบูรณะเนี่ยชาวบ้านทางนี้เขาก็ ทำนา ทำไร่ ซึ่ง ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เนี่ยหาเช้ากินค่ำก็มีก็ จากเราก็ต้องหาจากข้างผู้มีกุศลศรัทธาข้างนอกจากที่ต่างๆมาช่วยกัน ทีนี้ญาติโยม ท่านทั้งหลายก็ตามทีที่มีกุศลศรัทธาเมื่อได้ทราบตรงนี้แล้วผู้ใดมีกุศลศรัทธาผู้ใดมีจิตในการกุศลหรือ ร่วมจะบริจาค ยังหาที่มาเหมาะที่ไหนไม่ได้หรือหาได้ก็ตามก็นึกถึงวัดนี้ มาช่วยวัดนี้หน่อย ช่วยวัด อาตมาก็ทำให้วัด ทุกอย่างทำให้วัด พอหอนี้ก็ จะได้แล้วเสร็จไปด้วยดี ถ้าหากว่าท่านใดญาติโยมสาธุชนท่านใดที่มีกุศลศรัทธาที่จะร่วมด้วยร่วมบริจาค สมทบทุนเพื่อสร้างหอวิปัสสนาบุรพาจารย์ก็กรุณาติดต่อได้ที่วัดศรีวิสารวาจา ที่เจ้าวาด คือที่วัดศรีวิสารวาจาเนี่ย ตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมหรือที่หมายเลข โทรศัพท์ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-296-8790 หรือ 034-378-136 โดยตรงที่อาตมา หรือจะโดยหรือจะ ตรงมาที่วัดก็ได้เพราะวัดเราก็มีสมเด็จพระสังฆจายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและสวยที่สุดในประเทศไทย สร้างโดยหลวงพ่อทองใบอดีตเจ้าวาด เป็นผู้สร้างไว้เมื่อ40 ปีก่อน